จะไปต่อหรือพอแค่นี้กับ iPhone 13 Series แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะที่ Apple นะคะได้วางจำหน่าย iPhone 13 Series อย่างเป็นทางการนะ ไหนใครได้ไปจับจองกันมาบ้างแล้วเอ่ยก็มาแชร์กันได้เลยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Apple เขาก็ได้เปิดเผยสเปคมาทั้งหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากเลยสำหรับสาวก iPhone ทุกท่านนะ แล้วจะน่าซื้อขนาดไหนเนี่ยเราได้รวบรวมข้อมูลมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย สำหรับในเรื่องของดีไซน์นะคะ iPhone 13 Series เนี่ยถ้ามองผ่านๆแล้วนะ ส่วนตัวมายรู้สึกว่าแทบไม่ต่างกับ iPhone สิบสอง เลยนะคะ ก็คือคล้ายคลึงกันมากๆ จะมีที่ต่างไปในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกันดีกว่าค่ะสำหรับรุ่นเล็กก่อนเลยก็คือ iPhone 13 และ iPhone 13 mini นะ ที่จะต่างออกไปแบบชัดเจนเลยก็คือในส่วนของกล้องนั่นเองนะ กล้องเนี่ยจะถูกจัดเรียงใหม่เป็นแนวทะแยงแบบนี้นะคะ จากเดิมที่จะเรียงเป็นแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของเลนส์กล้องที่มีความใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเลนส์กล้องเนี่ยก็คือทั้ง สิบสาม ซีรีส์ทั้งหมดเนี่ยก็คือใหญ่ขึ้นหมดเลยนะในส่วนของเลนส์เนาะ และถัดมานะคะในเรื่องของขอบเครื่องหรือปุ่มเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิม อาจจะมีเรื่องของตำแหน่งที่ถัดกันมาเหลื่อมล้ำกันมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเทียบดูแล้วเห็นไหมรุ่นเล็กเนี่ยในเรื่องของปุ่มเนี่ยจะมีการเหลื่อมๆกันมาเล็กน้อยจากรุ่นเดิมนะคะ แต่ในส่วนของตัวเครื่องใหญ่เนี่ยปุ่มเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งเดิม อาจจะมีในเรื่องของช่องใส่ซิมนะคะที่เลื่อนตำแหน่งลงมาต่างกันเล็กน้อย และในส่วนถัดมานะคะที่เปลี่ยนแปลงไปและเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือในส่วนของรอยบากนั่นเอง เขาปรับรอยบากให้เล็กลงแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะยังคงมีอยู่ แต่ก็ได้ปรับลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะว่ามันเล็กลงจริงๆ และอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของลำโพงนั่นเองนะคะ ลำโพงด้านบนตรงนี้จากเดิมที่จะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เขาได้ปรับขึ้นมาให้อยู่ชิดกับขอบหน้าจอเลย ซึ่งหมายว่าสวยมากๆเลยนะ พอปรับลำโพงขยับขึ้นไปแบบนี้แล้วนะคะ มันดูสบายตามากยิ่งขึ้นนะ แต่ว่าในส่วนที่ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือพอร์ต Lightning นั่นเองนะคะ ยังคงมีมาครบทั้งสี่รุ่นเลยค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็คงตั้งตารอกันอยู่ใช่ไหมว่า เอ๊ะ เขาจะออกสีอะไรมาบ้างนะ บางคนก็อาจจะแบบสมใจอยากเลยเนาะ อาจจะตามที่คาดการเอาไว้นะคะ มาเริ่มที่รุ่นเล็กกันก่อนเลย น้องเล็กอย่าง iPhone 13 และ iPhone 13 mini เนี่ย ออกมาให้เลือกกันทั้งหมดถึง ห้า สีด้วยกันเลยนะคะ ได้แก่สี Midnight สีน้ำเงิน สีชมพูนะคะ สี Starlight แล้วก็สี Product Red นั่นเองค่ะมาต่อที่พี่ใหญ่กันบ้างนะสำหรับ iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน ได้แก่สีดำกาไฟ สีเงิน สีทอง แล้วก็สี Sierra Blue นั่นเองนะคะ ถูกใจสีไหนเนี่ยก็สามารถไปจับจองกันได้เลยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาวางจำหน่ายเป็นวันแรกเลยค่ะ และในส่วนของสเปคนะคะ เขาก็ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นนะ เปลี่ยนมาใช้เป็นชิป เอ สิบห้า Bionic ซึ่งก็เปลี่ยนให้ทั้ง สี่ รุ่นเลยนะคะ ซึ่งชิปตัวนี้เนี่ย Apple เขาก็เคลมเอาไว้เลยนะว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในส่วนของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ให้ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมนะ ซึ่งจะเป็นชิปแบบ หก คอนะคะ เพิ่มทั้งประสิทธิภาพในส่วนของความเร็วในการใช้งานทำให้เราใช้งานได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ยกระดับในเรื่องของกล้องนะคะ และที่สำคัญชิปตัวนี้เนี่ยก็สามารถประมวลผลใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยได้อย่างเหมาะสม ทำให้เรานะคะสามารถใช้งานในหนึ่งวันอ่ะได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดมากยิ่งขึ้นค่ะอ้อและที่สำคัญนะคะสำหรับสาวก Apple นะ ในส่วนของรุ่น iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max ครั้งนี้นะคะ คุณสามารถเลือกความจุได้สูงถึงหนึ่งเทราไบต์เลยค่ะ และในส่วนของหน้าจอนะคะยังคงเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ อยู่เหมือนเดิมนะ แต่ที่เปลี่ยนแปลงไปในครั้งนี้นะคะ คือเขาได้ใช้เทคโนโลยี ProMotion นะทำให้อัตรา refresh rate เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งเป็นครั้งแรกใน iPhone เลยนะคะ ที่มีอัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นั่นเอง แต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจไปค่ะ เพราะว่าอัตรา refresh rate นี้เนี่ยจะมาในเฉพาะรุ่น สิบสาม Pro และ สิบสาม Pro Max เท่านั้นค่ะ ในส่วนของกล้องนะคะก็จะไม่ได้แตกต่างกับเดิมมากนักนะคะ ในเรื่องของความละเอียดภาพเนี่ยยังคงเท่าเดิม แต่ที่แตกต่างออกไปอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือตัวเลนส์ของกล้องเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะ รวมถึงรูรับแสงเนี่ยเขาก็เคลมเอาไว้ว่าใส่มาให้กว้างมากขึ้นนะ ซึ่งข้อดีเลยนะคะทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพในที่แสงน้อยหรือเวลากลางคืนได้สวยได้คมชัดมากยิ่งขึ้นนะ รวมถึงการเบลอฉากหลังเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ และในส่วนของ สิบสาม Pro และ สิบสาม Pro Max เนี่ยก็สามารถซูมเพิ่มได้มากขึ้นอีกด้วยนะอ่ะและอีกหนึ่งอย่างที่มีเพิ่มมาทั้งในสี่รุ่นเลยนะคะ ก็คือในส่วนของโหมดการถ่ายภาพเราสามารถปรับเลือกสไตล์การเป็นโทนอุ่นโทนเย็นเนี่ยได้ตั้งแต่หน้าแรกก่อนการถ่ายภาพเลยค่ะ อันนี้คือดีมากๆเลย และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องร้องว้าวเลยนะคะ นั่นก็คือโหมดภาพยนตร์นั่นเองนะที่เพิ่มเข้ามาให้ทั้ง สี่ รุ่นเลย ในตระกูล iPhone 13 Series นั่นเองนะคะ การถ่ายวิดีโอแบบภาพยนตร์เนี่ยจะเพิ่มมิติความชัดลึกชัดตื้นนะคะ เข้าไปให้กับวิดีโอของคุณเนาะให้มีการดึงดูดความสนใจนะคะ ซึ่งผู้สร้างภาพยนตร์เนี่ยจะเรียกเทคนิคนี้ว่าการโฟกัสแบบ track ค่ะ เป็นการสลับจุดโฟกัสจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะ โดยอัตโนมัติเลยนะคะทำให้คุณเนี่ยได้วิดีโอที่ดูเหมือนกับเป็นภาพยนตร์นะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ในส่วนของราคานะคะ บางคนก็อาจจะอยากรู้กันแล้วเนาะ iPhone 13 mini นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ iPhone 13 เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท iPhone 13 Pro นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น แปดพันเก้าร้อย บาท และ iPhone 13 Pro Max เริ่มต้นที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ มาสรุปกันดีกว่าค่ะว่า iPhone 13 Series เนี่ยเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเนาะ และในฐานะของสาวก iPhone แบบใหม่นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยไมค์ก็ใช้เป็น iPhone สิบสอง Pro Max อยู่เนาะ ถามว่าที่ต่างกันอย่างชัดเจนจากการเปรียบเทียบของไมค์เลยก็คือกล้องเนี่ยสวยขึ้นมากจริงๆ ก็คือชัดมากขึ้นนะคะ ภาพเนี่ยชัดเจนสว่างมากขึ้นได้สีที่ดูคมชัดจริงๆนะคะ การถ่ายภาพในที่แสงน้อยต่างๆเนี่ยก็คือสวยขึ้นมากๆเลยนะ รวมถึงในส่วนของรอยบากที่เล็กลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เห็นได้ชัดเลย ทำให้จอเนี่ยมันดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ตำแหน่งลำโพงที่เปลี่ยนไปก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเนาะ แต่โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าจากตระกูล สิบสอง ซีรีส์เนี่ยที่จะอัพขึ้นมาเป็น สิบสาม ซีรีส์เนี่ยรู้สึกว่าอาจจะยังต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ ก็จะมีเพิ่มมาในส่วนของ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะ อัตรา refresh rate ในส่วนของรุ่น Pro และ Pro Max นะคะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ iPhone รุ่นที่เก่ากว่านั้นเนี่ยหมายว่าน่าสนใจทีเดียวเลยค่ะ ที่จะเปลี่ยนมาเป็น iPhone 13 Series เนาะ เพราะว่าแตกต่างไปในหลายๆจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ที่เปลี่ยนไปอย่างมากๆเลยนะ การที่คุณเปลี่ยนมาคุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ เลนส์กล้องเองก็คือใหญ่ขึ้นมาหลายเท่าแล้วนะคะ กล้องเนี่ยก็คือสวยขึ้นมากจริงๆนะ รวมถึงชิปก็เป็น เอ สิบห้า Bionic แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครที่ใช้รุ่นเก่ากว่านั้นเนี่ยถามว่าน่าสนใจไหมมาว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีสีใหม่ให้เลือกกันอีกด้วยนะ ก็คือ Sierra Blue นั่นเองนะ ใครที่ชอบสีฟ้าเนี่ยน่าโดนมากจริงๆค่ะ แล้วเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ มาคุยกันว่า เอ๊ะ ทุกคนคิดว่าทุกคนจะไปต่อไหม หรือใครไปซื้อมาแล้วเนี่ยก็มารีวิวกันต่อมาบอกเพื่อนๆกันต่อได้เลยนะคะ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ รวมถึงกด subscribe YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอยากให้เราหยิบรุ่นไหนมารีวิวอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย